พวกแกแท้ๆเลยฉันถึงต้องเดือดร้อนแบบนี้
โทษทีค่ะพอดีว่าลิน ขำคลิปหมามันกัดกันนะคะ
ริน
ตอนนี้พี่เนตรเขารู้แล้วนะว่าแกกับลินแยกกันอยู่ จิราพรเพื่อนสนิทของเธอเป็นคนพูด
คุณจักรแน่ใจเหรอครับว่าพี่จิเป็นคนพูด
ฉันมีสายรายงานฉัน เมื่อเช้าเนี่ย พี่เนตรไปที่ช็อปของจิราพร แล้วเขาก็ดันหลุดพูดออกมา จะต้องให้ฉันบอกไหมว่าพี่เนตรเนี่ยไปที่ช็อปเพราะอะไร ก็เพราะลูกน้องคนสนิทฉันลูกสาวฉันแล้วก็หัวหน้าทีม VIP ของฉันเนี่ยมันทำตัวมีพิรุธไง ตอนนี้เรื่องความฉาวของพวกแกเนี่ย พี่เนตรเขาได้กลิ่นหมดแล้วฮะ จำตอนที่คนเขาเข้าใจผิดที่ว่าลิตาเป็นเมียน้อยฉันได้ไหม ตอนนั้นห้างก็ถูกบอยคอต แล้วถ้าเกิดตอนนี้เรื่องฉาวของพวกแกหลุดออกไปเนี่ยฉันจิบหายแน่
ลิตาขอโทษนะคะพ่อ ถ้าอย่างนั้นลิตาลาออกเลยดีไหมคะ
นี่คิดก่อนพูดแล้วเหรอฮะ คือลาออกเขาก็สงสัยสิจะบ้าหรือเปล่า
คุณจักรใจเย็นก่อนนะครับ ลิตาแค่อยากหาทางออกนะครับ
ทางออกก็โง่สิฮะ พวกแกแท้ๆเลยฉันถึงต้องเดือดร้อนแบบนี้
โทษทีค่ะพอดีว่าลิน ขำคลิปหมามันกัดกันนะคะ
ริน
นี่ผมกำลังพูดกับพวกคุณอยู่นะมันใช่เวลาดูคลิปไหมเนี่ย
ถ้าไม่อยากให้คุณเน่สงสัย รินมีวิธีแก้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะโอเคหรือเปล่า
วิธีอะไร?